สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับช่อง Ronall Rider นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเอารถไปทำงานนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ใช้ไปทำงานมา <laughs> น่าจะครึ่งเดือนได้นะ เนื่องจากอากาศมันหนาวมาก นะครับ แต่ว่าวันนี้มันอุ่นขึ้นนะ ตอนเช้าอยู่ที่ประมาณ 19 องศาก็พอไปไหว ก่อนหน้านี้มันล่อไป 12-13 องศาเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวครับ หนาวเกิน นะครับ เดี๋ยวมาลอง ใช้แว่น กันแดดไปด้วยนะครับ เป็นแกดเจิตใหม่นะ ผมลองไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นระยะทางสั้นๆนะเดี๋ยวนี้จะลองแบบไปยาวๆแบบไปทำงานดูนะ30 โล ไปครับ
ดูในโทรศัพท์มือถือนะอุณหภูมิ 19 นะครับ แต่ว่าที่ หน้าจอของรถเนี่ยเขียนว่าอุณหภูมิภายนอก 17 นะโหยังหนาวอยู่เลย ผมขี่100ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเย็นแขนมากเลย แต่ว่าผมหายหวัดแล้วแหละ นะครับแต่ว่า ก็ ไม่รู้นะครับโดนความหนาวแบบเนี้ย ต่อเนื่อง 30 นาทีเนี่ยมันจะอาการหวัดจะกลับมาหรือเปล่า โอ้โหใครทำซากอะไรตกไว้เนี่ย ถุงขยะนะครับ โคตรจะมันอะ ผมไปดูอัตราทดเกียร์นะ ตั้งแต่เกียร์4ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเกียร์ที่เริ่มประหยัดละก็คือมันจะทดรอบ ที่ได้ความเร็วมากขึ้นนะ4 5 6เนี่ยเป็นช่วงที่ประหยัด1 2 3 4เนี่ยจะค่อนข้างแบบได้ความเร็วน้อยนะ มันจะเน้นให้ได้ torque นะครับได้อัตราเร่งแล้วก็ เวลาเข้าโค้งหนักๆอ่ะก็ควรใช้ประมาณนี้แหละ เกียร์2เกียร์3นะแต่ว่าถ้าไปทาง ตรงๆยาวๆเนี่ย4 5 6เลย นะครับประหยัดถ้าประหยัดสุดก็6นี่แหละ แต่เกียร์6อ่ะจะเหมาะกับความเร็วประมาณแบบมากกว่า90ขึ้นไปนะ ถ้าน้อยกว่า90ลงมาเนี่ยจะได้ยินเสียงเครื่องแบบมัน พูดง่ายๆมันเค้นแล้วอ่ะมันแบบ รอบต่ำเกินแล้วกำลังมันน้อย
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best.
ท่ออย่าหล่นมาใส่ผมเนอะ
Worst of times just like a test. If only I could go back in time,
ตอนนี้อุณหภูมิภายนอก 18 นะครับอุ่นขึ้นมานิดนึง
alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open
เดี๋ยวผมจะต้องแวะเติมน้ำมันแหละ
Oh no! Can help you feel alive. Find a passion, take some action,
รถเยอะตลอดทางเลย
Just be patient,
ต้องใช้สมาธิเยอะหน่อยนะครับ ขับรถแบบอย่างนี้
Try to kick you while you're
สายตาต้องมองไกลมองใกล้มองกระจกซ้ายขวาบ่อยๆครับ
Fill your head with doubt, they're silently
อย่าประมาท
figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded,
A few moments later.
ไปต่อครับ เติมน้ำมันเรียบร้อย ช่วงที่เติมน้ำมันเนี่ย เราไม่ได้ขี่ใช่ไหมแล้วเราไม่ได้เปิด ไม่ได้ขี่แล้ว เปิดชิวไว้แต่ว่าไม่ได้เอาแว่นกันแดดออก ฝ้าขึ้นแว่นกันแดดแบบมองไม่เห็นเลยครับ
I think everyone's
ยังแสดงว่ามีข้อเสียตรงนี้นะ คือถ้าไม่ได้ขี่อ่ะ แล้วเรา สวมไว้อ่ะ ในหมวกที่ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราหายใจออกอ่ะไอมันจะเข้าไป ทำให้เกิดฝ้านะ ต้องยอม ถอดแว่นกันแดดออกมาก่อนอ่ะ แล้วพอจะสตาร์ทเครื่องขี่ใหม่ก็ค่อย ใส่เข้าไปใหม่
For the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the
ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอก 20 แล้วนะ ขึ้นเร็วเหมือนกัน
Never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing.
ประมาณสัก 8-9 โมงผมว่านะ 9 โมงเนี่ยผมว่านะ น่าจะ26 27พอหลัง 11 โมง 30 แน่นอน
Oh no! Scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
ไฟแดงครับ เราไปถึงก็น่าจะเขียวพอดีหรือมั้งเนี่ย เราประคองความเร็วไปนะ ให้ไปถึงเขียวพอดี
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded.
ไม่ เขียวอ่ะ
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
โอ้โห ข้างหน้าเหมือนมีหมอกจางๆนะครับ
ว้าว
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be
ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวโดยประมาณครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่วยกด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.